มีอยู่จริง หรือเปล่า มีให้เจอ
แยกปิ่นโตทำไม
เพราะอูเขาไม่อยากทานกับหนู หนูกลัวอดข้าวอีกค่ะ
แหมเรื่องมากจริงนะ ใครจะปล่อยให้เธออดข้าว
อุค่ะ
ก็เฉพาะวันนี้เท่านั้น เข้าใจผิดแค่นี้จะโกรธจะเคืองอะไรนักหนา
ไม่ได้โกรธค่ะ แค่กลัวจะอดข้าวอีกเท่านั้น อดแล้วหิวแสบท้องเลยค่ะ ความจริง อูเป็นคนพูดเองวันนี้ ตอนที่ป้าเฉลยเอาปิ่นโตมาให้ ป้าเฉลยบอกว่าคุณตาให้กินข้าวปิ่นโตใบเดียวกัน อูพูดว่า
อุพูดว่าอะไร
อูไม่ได้พูดอะไรจริงๆนะคะ อูไม่ได้ยินที่ป้าเฉลยบอก
เฉลย
ดิฉันไม่ได้ยินคุณอู้พูดอะไรค่ะ
ไม่จริงอ่ะ โกหก
ท่านคะ ขอประทานโทษค่ะ
อภิรมฤดี เพ็ญประการพูดว่าอะไร
พูดว่ากินปิ่นโตใบเดียวกันน่ะเหรอ จ้างให้
ดอกโศกจะบ้าเหรอ ฉันไม่ได้พูด อย่ามาใส่ความฉันนะ
อภิรมฤดี เธอจะพูดอะไรคิดดีๆนะ ฉันอยู่ด้วยตลอดเวลาเมื่อเช้านี้ คุณพ่อคะ ลูกว่าเราควรจะระวังหน่อยนะคะ ไม่ทราบว่าเขาอบรมกันอย่างไร อยู่กับเรามาตั้งหลายปีแล้ว ไม่เห็นดีขึ้นเลย มองอะไรอภิรมฤดี ฉันว่าเธอแหละ เป็นตัวปัญหา
คุณตาคะ
อย่างที่คุณป้าเขาว่า ทำอะไรให้ระวัง จะกระเทือนถึงยาย พรุ่งนี้สองคนกินข้าวปิ่นโตเดียวกัน พ่อจะขึ้นห้อง
ค่ะ
เรื่องนี้จบ ไม่มีการฟื้นฝอยหาตะเข็บ
คุณตาคะ หนูมีเรื่องจะเรียนอีกเรื่องหนึ่งค่ะ
คุณแม่คะ เราว่าเราออกไปข้างนอกกันก่อนดีไหมคะ ไปค่ะ คุณแม่คะ คุณแม่แน่ใจนะคะว่าคุณตาจะไม่ดุอุ
แม่ไม่เคยแน่ใจอะไรอย่างนี้มาก่อน
จิ๋ว จะรีบไปไหน
ท่านให้ไปตามน้าสมค่ะคุณอุเสียงท่านนะคะเขียวเขียวสั่งพังกระแทกไม้เท้าปึ้งไปตามน้าสมมาเดี๋ยวนี้โอ้ย
ก็รีบไปสิมันลวดลายอยู่ได้
เอ้าก็คุณอุเป็นคนถามจิ๋วเองนี่
ไปสิ
นางจิ๋วไปได้แล้ว เดี๋ยว นายสมอะนั่งคอยอยู่หน้าตึกนู่น
คอยเหรอคะ คอยใครคะคุณเพน
ก็ก็คอยแกไปเรียกนะสิไปได้แล้วไป
แล้วน้าสมเขารู้ได้ไงอะคะว่าท่านจะเรียก
นี่ฉันบอกให้ไปก็รีบไปซะไปสิ
ไอ้สม
ครับ
จริงไหมบอกมา
ไม่จริงครับท่าน
เดี๋ยว แน่ใจนะไอ้สม
เอ่อ ผมแน่ใจที่สุดเลยครับท่านครับก็ผมขับรถไปเรื่อยๆจนถึงโรงเรียนคุณอุ๊ก็ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยนี่ครับ
ไม่มีใครลงจากรถกลางทางแล้วเดินไปโรงเรียน
ไม่ไม่มีครับท่านครับ ก็ใครจะลงเดินเหรอครับก็ไปกันแค่สองคนคุณอภิรมย์ฤดีกับคุณอุ๊อะครับ
คุณอภิรมย์ฤดีไม่ได้ลงรถหน้าบ้านใช่ไหม
เปล่าเปล่าเปล่าครับท่านครับคุณอภิรมย์ฤดีก็มาลงรถหน้าตึกพร้อมๆกับคุณอุ๊อะครับ
ไอ้สองอีกแล้ว
หยุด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 อภิรมย์ฤดีหยุด หยุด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 บอกให้หยุด อภิรมย์ฤดี อภิรมย์ฤดีอยู่ก่อนอย่าไป
คุณอัศนัยคุณจะเข้ามาเลยก็ได้นะตอนนี้ผมว่างอยู่ ที่จริงก็รอตั้งแต่บ่ายแล้ว นะ ได้ได้แล้วเจอกัน
เก็บไว้นะแองเจล่า แต่ไม่ใช่มีไว้แล้ว ชีวิตจะดีขึ้น ตัวเองเท่านั้นทำให้ชีวิตตัวเองดี จำไว้นะแองเจล่า
ฉันให้เจ้าเอาไว้บูชา เอาไว้เตือนใจให้ทำความดีเสมอนะ ดอกโศก แต่ความดีจะเกิดขึ้นได้เนี่ย เพราะตัวเจ้า ไม่ใช่พระพุทธรูป จำไว้นะ
มันไปแล้วเหรอลูก
ค่ะคุณแม่ สงสัยมันจะกลับไปอยู่กับยายมันนะคะ
หวังว่าครั้งนี้มันไปจริงๆ ตลอดเวลาสิบปี มันทำท่าจะไปตั้งหลายหน ไม่เห็นไปจริงๆสักทีเลย